อ่าสวัสดีครับผมพอดี ตั้งอัดหน้าจอมือถือแล้วก็ อ่าจะทดสอบจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าว่าว่าแอปมันค้างไหมเมื่อกี้แอปค้างเฉยเลย โอเค อันนี้ไปด้วยเกียร์หนึ่งก่อนนะ อืม ก็ยิ่งงงมากเลยเพราะว่า อ่าผมเนี่ย อ่า ตั้งอัดใช่ไหมอยู่ๆมือถือมันก็ค้างไป ก็เลยอ้าว อืมแล้วเมื่อกี้เหมือนของจะหล่น เลยย้อนไปดูทางเอาไม่ไม่มีไม่มีอะไรหล่นไง ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้จะหน้าจอเห็นเปล่าเมื่อวาน อัดเหมือนกันแต่ว่า อ่า เผอิญมันดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนนี้เกียร์หนึ่งก็ ความเร็วเฉลี่ยก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้เห็นไหมเห็นนะเพราะว่า อ่า เอามาจ่อเมื่อวานไปนี่ไงจ่อแต่ตูดอย่างเงี้ย เราว่าเอ้าไม่ได้ดูไงว่ามันหลุดเฟรม คือมองไม่รู้เรื่อง ก็ประมาณนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า แล้วแต่ จี พี เอส นะ วันนี้ จี พี เอส มันจับยากครับว่า เนี่ยท้องฟ้ามีเมฆครึมๆแผ่คลุมๆปกคลุมไปทั่วเลย อืมเป็นเมฆขาวอ่ะ ก็ จี พี เอส อาจจะคลาดเคลื่อน เมื่อวานเกียร์หนึ่งได้ประมาณยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง เกียร์สองนี่ประมาณประมาณยี่สิบแปด แล้วส่วนใหญ่ผมใช้ วิ่งยาวๆก็ใช้เกียร์สองนี่แหละเพราะว่ามัน ไม่กินแบต แล้วความเร็วมันก็ไม่ได้ช้าอะไรมากมาย อืมแต่ได้เกียร์สามใช่ไหมระยะทางมันจะ ได้สั้นกว่าที่คิด อืม คันนี้ก็เฉลี่ยนะ คือ อ่ามันเป็น Luna วี เจ็ด วี เจ็ด มันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมมาตั้งแต่กำเนิด ก็ มันก็ อ่า วิ่งได้ ไม่ไกล แต่ ความอ่าระยะทางแพ้ตะกั่ว แต่เรื่องความอึดของแบตในการเร่งความเร็วอ่ะ อ่า คือมันให้ อ่าความเร็วที่คงที่ตลอดทาง แบตเหลือขีดไอ้แม่ลดลงไปขีดหนึ่งก็ อ่า ก็ แบตจะเหลืออยู่ประมาณไอ้นี่แล้วล่ะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวไม่ได้หงายขึ้นมาให้ดู ก็กล้องเห็นก็จะเป็นเนี่ยมีสี่ขีด ก็ เนี่ยถ้าแบตลดลงเหลือขีดหนึ่งอ่ะไฟจะเหลือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่นี้จริงๆนะเพราะว่าเท่าที่ทดสอบอ่ะ เพราะว่า พอขี่ต่อใช่ไหม แล้วลดลงเหลือ อ่าสองขีดสามขีด เดี๋ยวสักครู่นะพอดีมันติดไฟแดงแล้วมัน อื้ออึง อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เมื่อกี้ถึงไหนนะแบตสามสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย เหลืออยู่สามขีดใช่ไหมอ่าแบตจะเหลือประมาณ อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งต่อไปได้อีกเกือบครึ่ง ของระยะทางอ่ะนะ อ่าถ้าเหลือสองขีดเนี่ย ก็จะได้ ระยะทางที่สั้นลงอีก แบตจะเหลือประมาณอ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือใกล้หมดแล้วนะ คือไม่เหมือนแบตตะกั่วที่แบบว่าเฮ้ยเป็นรุ่นที่แบบขีดขีดแล้วก็ ใช้ได้ยันขีดสุดท้ายไม่ไม่ คือถ้าเหลือสองขีดสามขีดอะทำใจเลยว่าเกียร์หนึ่งอะใช้ได้เกียร์แค่เกียร์เดียวเพราะว่า อ่าเกียร์สูงๆอะจะใช้ไม่ได้ไอเกียร์สองเกียร์สามใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะกินแบตเยอะแล้วก็มันจะไปได้ไปถึงไหนไง เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวแป๊บ ผมก็จะเลี้ยว เมื่อกี้ถ้าเกียร์สองมันอยู่ที่อ่า ยี่แปด เกียร์หนึ่งจะมันอยู่ที่ อ่ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มันอยู่ที่ อ่าแบตด้วย ถ้าแบตเต็มมันก็อาจจะได้ยี่สิบห้าถ้าแบตไม่เต็มอาจจะเหลือยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้ ดีกว่าแบตตะกั่วตรงที่ว่า อ่า ไอ้นี่อะไรอ่ะ อ่ามันชาร์จไว แบตตะกั่วต้องรอเจ็ดแปดชั่วโมง แต่เนี้ย สามสี่ชั่วโมงก็เต็มแล้ว อืม แต่ระยะทางอ่ะได้สั้นกว่าแบตตะกั่ว เยอะเลย อ่าแบตตะกั่วมันจะได้ประมาณสามสิบสี่สิบกิโลใช่ไหม อันเนี้ยมันจะได้ถึงประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดกิโล ใช้เกียร์หนึ่งนะ ถ้าใช้เกียร์สอง อ่าจะอยู่ที่ ราวๆยี่สิบห้ายี่สิบหกกิโล ประมาณนี้ แต่บางทีอาจจะได้แค่ยี่สิบสามกิโลด้วยซ้ำ ในกรณีที่เราชาร์จแล้วชาร์จไม่เต็ม แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเกียร์สามแล้วก็ เนี่ยวิ่งไปหาไฟแดง อ่าตะกี้เกียร์สองใช่ไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเกียร์สาม แต่เกียร์สามตอนออกสตาร์ทเลยอ่ะมันช้า บางทีต้องไล่ step เกียร์ อ่าสองมาสามอ่ะมันก็จะเห็นผล ไวหน่อย แต่ถ้ามันเป็นเกียร์สามเลยแล้วออกตัว ตั้งแต่เริ่มนะเห็นผลช้า โอ้ย อันนี้มันเท่าไหร่ยี่แปดยี่แปดใช่ไหม อ่าใช้ไฟเขียวเอาไฟยาวเลย อืมไม่รู้เห็นทันป่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ้นไฟแดงก่อน อ่า เวลาทดสอบอ่ะมันบางทีมันเสียจังหวะแล้วก็ อ่าเห็นไหมแอปมันชอบหยุดเองเงี้ยโอ้ แล้วบางจังหวะเราไม่มั่นใจอ่ะเราต้องผ่อนคันเร่งก่อนเพราะว่า เพราะว่ารีบไปอ่ะ มันเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแล้วจะไม่คุ้ม เกียร์สามจะอยู่ที่ประมาณเนี้ยสามสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง คืออาจจะได้ขึ้นถึงสามห้าบ้าง คือถ้าแบบใหม่ๆแล้วชาร์จใหม่ๆมันจะได้สามห้า แต่อันนี้มันเป็นไม่ใช่แบตของมันเฉพาะนะเพราะว่า อ่าไม่ใช่แบตของของของรถพูดผิด เพราะว่าแบตของรถอ่ะมันเสื่อมมันบวม อันนี้ไปซื้อแบตชาร์จจากไอไอเขาเรียกไอแบตแพ็คอ่ะ สี่สิบแปดโวลต์สิบสองแอมป์จาก Lazada Shopee อะไรพวกนี้ ซื้อมาพร้อมชุดชาร์จเขา แล้วก็ใส่ตัวกล่องกับ อ่า ผมซื้อสองชุดไง ชุดแรกพร้อมตัวชาร์จ ชุดสองเนี่ย อ่า มา อ่า ซื้อ ซื้อแต่แบตไม่ได้ซื้อชาร์จ แล้วมานั่งคิดผิดเออว่ามันทำไมไม่ซื้อ เวลาชาร์จมันได้ชาร์จที่เดียวจบ ไม่ต้องรอ รอขัดกันชาร์จไงก็เลย เออ แต่ไม่เป็นไร ก็ เดี๋ยวมีเงินก่อน ซื้อไอ้ตัวตัวชาร์จมา ไอ้ ไอ้ตัวที่ชาร์จแบตอะมาอีกชุดหนึ่งก็น่าจะโอเค นี่คือความเร็วเฉลี่ย อ่า ของไอ้นี่นะ นี่เกียร์สามคือเนี่ย ประมาณ สามสิบ สามสอง แล้วแบตใช้ใหม่จะได้สามห้า แต่ถ้าใช้ไปสักประมาณห้าหกโลอะความเร็วก็ประมาณเนี้ย อืม อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเสริมนิดนึง บางวันน่ะ อุ้ยทำไมจักรยานมัน โอ้โห กำลังมันแรงจังเลย บางวันเนี่ย จักรยานมันอืดๆเหนื่อยๆ มันช้าๆ มันสโลว์สโลว์ยังไงก็บอกไม่ถูก คือ อ่า บางทีมันอยู่ที่กล่องแปลงด้วย ไอ้กล่อง กล่องไม่กล่องควบคุมไม่ใช่กล่องแปลง บางที สายมันหลวม สายมันหลวมแล้ว บางวันคล้ายๆกับ อ่ารถกระแทก สายมันแน่นขึ้น ก็ คือไฟมันเดินสะดวก มันก็วิ่งเร็ว อ่า บางวันเนี่ย อ่า กล่องมัน อ่า เขาเรียกอะไรนะ กล่องมัน อ่า สายมันหลวมอ่ะ มันก็วิ่งอืดๆช้าๆ เหมือนแบบว่า อ่า ไฟมันมาไม่เต็มอ่ะ อืม ประมาณนั้นนะ คือมันสูญเสียพลังในตอนที่สายมันหลวม มันจะ spark spark อะไรบ้าง แล้วเราถ้าเช็คสายไล่สายอ่ะ ปัญหาเนี่ยมันก็จะ น้อยลง บางทีก็เอ๊ะทำไมมันอืดจังอืดจัง คือไล่เช็คนะส่วนใหญ่สายมันจะ spark spark คือไฟมันมีมีประกายไฟอ่ะ คือสายมันหลวม อืม มัวแต่มองทางอ่ะ เวลาทดสอบรถก็น้อยนะ แต่หลุมเหลิมอะไรเงี้ย คือประคองมือเดียวอ่ะ บางทีถ้าเจอหลุมก็อาจจะไม่รอด อืม อ่า เดี๋ยวผมเลี้ยวดีกว่า เลี้ยวแล้วก็เดี๋ยว อ่า อ่า เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไปเอ่อเส้นที่รถน้อยๆหน่อย เพราะว่าจะได้ <laughs> ใช้ความเร็วได้อย่างปลอดภัย เนี่ยบางทีเนี่ย มือไม่ได้โดนนะ เราผมแค่เอียงไปเอียงมานิดเดียว เอียงไปเอียงมานิดเดียวเท่านั้นเอง อืม อันนี้มือถือที่ใช้ จับความเร็ว จี พี เอส อ่ะมันไอ้นี่ไปหน่อยไงคือ อ่ามันเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าแล้วอ่าจับ จี พี เอส แต่บางทีมันก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ อืม แล้วประมาณนี้เดี๋ยวใกล้ถึงไฟแดงแล้วอ่ะเลี้ยวได้ เลี้ยวได้เราก็เลี้ยว อืม ระยะทางคันนี้นะถ้าเอาแบบเกียร์สองยาวๆใช่ไหมก็ได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลอ่ะ บางคนคงร้องว่ามันน้อยจัง ถ้าเป็นรุ่นที่แบตตะกั่วรุ่นอื่นๆใช่ไหม มันจะได้อยู่ประมาณอ่าสามสิบกว่าโล บางคันนี่ได้สี่สิบโลด้วยซึ่งรุ่นใหม่ๆอะนะ รุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆอ่ะโอ้ได้ตั้งสี่สิบกิโลมั่ง แต่นี้ ผม ดูจากช่องอื่นนะที่เขา ซื้อมาแล้วก็รีวิวระยะทาง ช่องที่ ตอนนี้นะ อ่ารีวิวเยอะหน่อยก็จะเป็น อ่าเขาชื่อช่องว่าช่องเล็กๆนั่นน่ะ เขาก็รีวิวจักรยานไฟฟ้าหลายรุ่นแล้วก็ เขาก็รีวิวทั้งความเร็วระยะทางแล้วก็การ modify อ่า อีกช่องนึงอ่ะ ก็ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะอันนั้นก็อ่าขายกล่อง กล่องควบคุมจักรยานไฟฟ้าด้วย อันนี้ปล่อยปล่อยรถไหลนะไม่ก็ไม่ค่อยได้บิดเท่าไหร่ แค่บิดแค่เออให้มอเตอร์มันวิ่งบ้าง อืม เนี่ยหยุดอีกแล้ว อืม ที่เลือก เอ่อกลางคืนไม่ใช่หรอกรถมันน้อยหน่อย แล้วก็ลดการสะท้อนของอ่าแสงเข้ามือถือจะได้มองง่ายๆ แต่ตอนนี้มันก็คือปัญหาไอ้เรื่องอุปสรรคระยะทาง แล้วก็รถคันอื่นหลุมบ่ออะไรพวกนี้ มันหายไหมดูดิ เมื่อกี้มองทางแป๊บๆเนี่ยเราเออคิดว่าคงไม่มีปัญหาหรอก อืม ก็เมื่อคืนใช่ไหม ลองเทสประมาณเนี้ยแต่ว่าเออเวลาราวๆนี้มั้ง ปรากฏว่า อ่าผ่านฝูงน้องหมา หลายฝูง ไม่เจออะไรแต่ว่า น้องหมาแถวบ้านอยู่ๆก็ คือไม่รู้บ้านไหนปล่อยออกมา เราก็งงเพราะว่าอ้าว เพราะอยู่ๆนี่ไงอ่าอยู่ๆเขาจะวิ่งมางับน่องผมก็เลยเฮ้ยไม่มีการเห่าไม่มีการขู่ โอโยก็เอาเลยเหรออะไรเงี้ยเอา ผมนี่อ่าเอาขาหลบผมไม่ทันอ่ะ ผมก็เลยงงอะไรวะ <laughs> อืม ดักหน้าดักหลังด้วยนะก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหม อ่าอันนี้ยังก็เกียร์สามมันเกินนะแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งกัน เนี่ยเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะอันนี้มันวิ่งอ่าระยะทางมัน อ่าลดน้อยวิ่งง่ายหน่อย ถ้าเกียร์หนึ่งก็อยู่ประมาณเนี้ยแต่ถ้าชาร์จใหม่ๆอันนี้มันวิ่งไปเข้าสองรอบสามรอบก็วิ่งประมาณเจ็ดกิโลแล้วมั้ง แล้วก็มา test เนี่ย ก็ความเร็วมันอาจจะ ไม่ได้เหมือนแบบอ่าตอนชาร์จใหม่ๆอ่ะโอ้ยแบตแรงอ่าแบตมันจะแรงจ่ายไฟ แต่ถ้าเปลี่ยนสายไฟใหญ่ขึ้นอ่ะน่าจะจ่ายไฟไม่มีปัญหาแล้วก็ เช็คระบบ ไฟ โดยเฉพาะไอ้ตัวปรับควบคุมอ่ะนี่คือยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เกียร์หนึ่ง ก็มันจะไหลไปยี่สิบห้ามั่งอะไรเงี้ยแต่ ความรู้สึกมันก็แค่ประมาณยี่สิบ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง เปลี่ยนเป็นเกียร์สองแล้ว เราต้องคอยฟังเสียงรถคันอื่นด้วยเพราะว่า อ่า มัวแต่มองมือถือใช่ไหมหรือว่ามองที่กล้องว่าเออ มือถือมันเห็นตรงกับกล้องเปล่า เพราะบางทีอย่างเงี้ยเอามือถือยกสูงไปอ่ะกล้องมองไม่เห็น เนี่ยแล้วเมื่อคืนอยู่อย่างเงี้ยมันเราไม่รู้นะว่ากล้องมันจับได้หรือมันจับไม่ได้ไง อ่าดูแล้วมันเกะกะลูกตา เนี่ยรถตู้มา <laughs> อ่าอ่ะขึ้นเป็นเกียร์สามแล้วกันจะใกล้จะขึ้นสะพานแล้วอ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ได้สามสองมั่งสามห้ามั่งสามหก เคยไปแต่สามหกบ้างอะแต่ว่าแบตแบตมันต้องใหม่ๆเลยนะชาร์จใหม่ๆ อืม ตอนแรกผมจะเอาขา อ่าแม่ขาติดที่จับมือถือกับแฮนด์น่ะ มาติดปรากฏว่าไอ้ที่จับแฮนด์กับมือถืออะ มันติดแล้วมันโคลงเคงก็เลยไม่เอาเพราะมันเคยทำมือถือเครื่องนี้หล่นไปรอบนึง เครื่องที่วิ่งทดสอบนี่แหละ หน้าจอแตกเลยเลยโอ้ <laughs> ถือไว้ในมือยังมั่นคงกว่านั้นเนี่ย อ่าอันนี้ ปลดคันเร่งนะ อืม ก็ เอาเป็นทดสอบสั้นๆอ่ะอันนี้เป็นการทดสอบความเร็วให้แบบเห็นกันชัดๆไอ้นี่ลงสะพานอันนี้ผมปล่อยรถไหลนะ ถ้าบิดอ่ะถามว่าเกียร์สามอ่ะได้เท่าไหร่อ่ะลงสะพานก็ได้ประมาณสามห้าแหละ เดี๋ยวทำให้ดู แต่จริงๆมันก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ อ่าสามสองไม่ยอมที่ลงสะพานนะเว้ย <laughs> อ่าเนี่ยเอาวิ่งมั่งสามห้าอะไรเงี้ยอ่าสามสามเดี๋ยวชะลอก่อน เบรกก่อน รีเบรกมือเดียวเนี่ยบางทีไม่ค่อยมั่นใจว่าอะไร อ่าเดี๋ยวรถแม่งสะบัด อ่าถ้าถามว่ารถ มันเบากว่ารถไอ้แบตตะกั่วไหมก็เบากว่าประมาณยี่สิบโล เพราะว่าแบตตะกั่วลูกหนึ่งตกประมาณเจ็ดกิโล เจ็ดสี่ ก็ เท่าไหร่สามสิบหก ก็ เจ็ดคูณสี่ใช่ไหมเจ็ดกิโล คูณสี่ก็ไปก็เพราะว่าสามสิบหก ใช่ปะ เจ็ดสองสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด อ๋อยี่สิบแปดกิโล ไม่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 สามสิบหกยี่สิบแปดยี่สิบแปด โทษทีโทษที เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เออเจ็ดเออถูกแล้วเจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดอ่า อันนี้ก็อยู่ที่เกียร์สาม เกียร์สามทำไมมันขึ้นแค่ยี่สิบแปดนะ จี พี เอส มันจับไม่ค่อยได้คืนนี้ เอาจริงๆนะเออ มันช้ามากเลยมันจับจับจับเอ่อไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ อืม เอาไอ้ญาติไอ้นี่ด้วย มันหน่วง ใช่มันหน่วง จี พี เอส มันหน่วงมันขึ้นช้าบางทีจอดแล้วความเร็วเพิ่งขึ้นเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ก็โชว์ให้ดูสำหรับคันที่ไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ไมล์บอกความเร็ว แต่มีไมล์บอกความเร็วมันก็ไม่ตรงอยู่ดีแหละ แล้วความเร็วจริงอ่ะมัน ไม่ได้ไวเหมือนที่ไมล์มันโชว์ เนี่ยความเร็วแค่สามสองใช่ไหม ไมล์มันจะโชว์ถึงสี่สิบห้าสี่สิบหก อ่าบางคันอาจจะได้สี่สิบเจ็ด ส่วน อ่าคันที่ล็อกความเร็ว ที่มันเขียนว่ายี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง พอบิดความเร็วที่ยี่สิบห้าใช่ไหม คือ มันปลดล็อกได้ด้วยรีโมทอะนะก็ไปดูช่องเล็กๆเราเห็นที่เขากดอะ กดรีโมทพร้อมกับทุกปุ่มให้รถตอบรับ ถ้ามีเสียงรถตอบรับ อ่าดังตึ๊ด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 อย่างนี้นะน่าจะได้ละ ผมจำไม่ได้ไงว่าปลดความเร็วไงเพราะคันนี้ มันไม่ได้ล็อกความเร็วมา อืม นี่ก็เกียร์สามนี่ก็ ถ้าจะเห็นนะมันก็จะเนี่ยหล่นไปยี่แปดมั่ง อ่าสามสองมั่ง แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้แก๊สเกียร์สองไงเพราะอะไร มันก็ เกียร์สามก็เร็วขึ้นอีกนิดนึง นิดเดียวจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยแตกต่างเกียร์สองแล้วแม่งแดกแบตมากกว่า แล้วแทนที่จะวิ่งได้ไกลๆนะโอ้แม่งวิ่งได้สั้นกว่าวะ อืม ที่ผมมีแบตสองชุดเพราะว่า มันระยะทางมันไม่ได้อย่างที่หวังไงแล้วทำไมมันสั้นเกินไป แล้วอ่าเราไม่พอไม่พอใช้อ่ะ อืม แต่ถ้าแบตตะกั่วเรื่องระยะทางเนี่ย มันได้ไกลกว่าอาจจะเป็นที่มอเตอร์รุ่นนี้มั้ง ก็ แล้วแต่นะถ้าเป็นรุ่นใหม่อาจจะไม่กินไฟเยอะแบบรุ่นเก่าอะไรมันเป็นเป็นรุ่นเก่าอ่ะ รุ่นเก่ามันแดกแบตที่หายไปว่า แดกแบตระเบิดระเบ้อโอ้ แต่มันได้กับความแรงอ่ะ เพราะถ้าเป็นแบตของรถตัวนี้เลยนะ เลยใช้มือถือจับ จี พี เอส เนี่ยโอ้ล่อไปได้ถึงสี่สิบไปละ แต่ แบตมันบวม ผมใช้งานโหดไปหน่อย มันไอ้นี่ไงแกะมาดูแล้วน่ะมันเป็นอ่าแบตก้อนเหลี่ยมๆประมาณก้อนเท่าโทรศัพท์หนาๆสิบสามก้อนเรียงต่อกัน แล้วมีวงจร บี เอ็ม เอส แต่ว่า ถึงอย่างนั้นนะมันก็บวม อาจจะเป็นเพราะว่าใช้งานมันโหดไปหน่อยมั้งแบตก็เลยไปไว อืมแล้วอย่างผมซื้อมือสองมาไงไม่ได้ซื้อมือหนึ่ง ก็เจ้าของเดิมก็บอกว่าใช้งานน้อย ก็เป็นผู้หญิงไงอ่าเป็นนักศึกษาในหอพัก แล้วก็อืมจริงไหมเนาะก็ไม่เป็นไร ก็ได้มาราคาที่ ถูกกว่าของใหม่ประมาณสองพัน อืมแต่ดูแล้วตอนแรกสภาพยังมาใหม่เลย แต่ผมใช้ไอ้นี่มากๆไงเละ ไม่เละหรอกมันเก่าเพราะว่าใช้ทดสอบสมบูรณ์สมบัติมาหน่อย อืมอันนี้เดี๋ยวจัดจบก็ได้เพราะว่า มันก็ให้ดูคร่าวๆแล้วถ้าจะดูแล้วถ้าคลิปยาวเกินไปอ่ะ ผมก็ตัดจบ อืม แล้วก็พอดี ที่ อ่ามาทำคลิปทดสอบช้าไม่ใช่หรอก อ่าผม